สถานการณ์ล่าสุดเป็นไงบ้างคะตอนนี้เสมอเลย
ครับ
ตอนนี้พักครึ่งอยู่เสมอกันอยู่1-1
ใช่
ค่ะ
ถือว่าเป็นสกอร์ที่สูสีและสนุกมากในเกมปีนี้สนุกมากเรามายืนดูข้างนอกเห็นแบบน้องๆเล่นกันแบบสนุกก็
สนุกสนุกปีนี้สนุกครับผม
ค่ะ
ก็ happy ใช่ครับ
มีความสุขครับใช่
ภาพรวมวันนี้เป็นปีนี้เป็นไงบ้างคะแบบความสนุกความแดดความร้อนความ
เฮ้ยแต่ผมว่าปีนี้เราไม่ร้อนมากเท่าทุกปีนะมีความรู้สึกว่า
ถูกต้องเดี๋ยวพอเนี่ยมี half time show อากาศก็กำลังดีแล้วพอครึ่งหลังโอ้โหฟ้าเริ่มมืดแล้วดีเลยครับผมแล้วก็มันก็ดีกับน้องๆที่เป็นแฟนคลับเป็นกองเชียร์ด้วยนะครับเพราะว่าพอแดดเริ่มตกเนี่ยคือสบายแหละเย็นๆชิวๆ
อากาศเป็นใจ โหข้างหลังนี่ใช่ FC ที่มาดูพวกเราใช่ ใช่ก็สบาย
ค่ะขิงกันหน่อยค่ะบางคนเขามีไลฟ์สดขิงกันหน่อย
อ๋อมีไลฟ์สดก็เหลือครึ่งหลังไง
ครึ่งหลังไงคือแน่นอนจุดโทษมันมีแหละแต่ว่าเราก็จะบดกันในเกมด้วยเพราะถ้าเกิดว่าใคร
ในเกมเราจะแบบว่า ก็คือบทจริงอ่ะบทจริงอ่ะ
ชนะในเกมก็เหมือนกับได้เปรียบไปยิงโทษ
ใช่เราก็จะเล่นจริงแต่ว่าพวกเราคุยกับน้องๆไปแล้วว่าเราจะไม่ให้มีอาการบาดเจ็บไม่เล่นรุนแรงเพราะว่าทุกคนต้องพยายามทำประตูให้ได้
ใช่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  แต่ที่แน่ๆปีนี้แชมป์มันต้องอยู่ในมือของผมกับคุณแอนทองประสมเพราะว่าปีที่แล้วผมกับคุณแอนก็ผิดหวังเสียหน้ามาแล้วรอบหนึ่ง
คุณไม่กลัวว่าแบบจะผิดหวังอีกปีเหรอ
คือต่อให้
เผื่อไว้สักนิดนึง
มันเป็นงานบอลช่องที่ดูแบบสบายสบายชิลๆแต่ว่าในใจลึกๆอ่ะ
ถ้อยทีถ้อยอาศัยแต่ว่า ก็จะเอาแชมป์อ่ะ
ก็ต้องเอาอ่ะคือไม่ได้มันก็แบบรู้สึกแบบติดค้างเป็นปีอ่ะ
แต่วันนี้มาพิสูจน์คือสีพีชกับสีผิวของเกสก็คือได้ไหม
ก็ได้อยู่นะ
สีพีช
มาริโอบอกสีโอรส
ก็ได้อยู่ ใช่ใช่ก็เขินๆแต่ว่าโอเคครับ
เดี๋ยวรถ
น่ารักสีน่ารักสีน่ารัก
ใสๆครับ
ไม่เข้มเลยวันนี้
ไม่เข้มครับดีครับ
ค่ะแต่ว่าท้ายที่สุดก็คือจะไปฉลองกันที่ไหนไหมคะเสร็จจากแมตช์นี้นะ
ก็เสร็จแล้วจริงๆพวกเราคงนัดกันไปหาแฟนคลับที่มาเชียร์พวกเราที่สแตนผมว่าน้องๆหลายๆคนที่มี FC มาเชียร์อะไรอย่างเงี้ยครับตอนเลิกเราก็จะไปหาเหมือนเป็นธรรมเนียม
ถูกต้องเสร็จแล้วก็เดี๋ยวไปจบกันที่บรรทัดทองร้านอาหารกำลังเยอะเลย
เสร็จแล้วก็คงไปหาร้านอาหารร้านใดร้านหนึ่ง
เจโออะไรเงี้ยคนเยอะเลย
ขอบคุณแฟนๆทั้งหมดทั้งมวลเลยนะที่แบบมาเชียร์กันแบบมากมายตากแดดตากลมมากันแบบ
โอเค ก็
ครับ
ในทุกปีเนาะก็อยากขอบคุณแฟนๆช่อง3นะครับไม่ว่าจะอยู่ที่ในสนามที่ทนร้อนมาร่วมสนุกกับพวกเราหรือไม่ก็แฟนๆช่อง3ที่ดูอยู่ทางบ้านนะครับก็ขอบคุณมากเพราะว่าทุกคนเป็นกำลังใจให้พวกเราอย่างดีเลย
จริงๆก็เป็นภาพที่น่ารักนะที่แบบว่าพอจะเริ่มงานทุกบ้านก็ขึ้นไปนั่งกันอยู่เป็นแบบบ้านใครบ้านมันอะไรเงี้ยแล้วก็แบบเต็มสแตนเลยอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ ใช่
พวกเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยการที่อยู่ตรงนั้นตั้งแต่บ่ายๆจนถึงค่ำมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเหมือนกันนะแบบมันต้องทนร้อนทนหิวอะไรอย่างเงี้ยนะครับขอบคุณมากๆที่แบบมาเชียร์พวกเรารวมถึงคนที่อยู่ที่บ้านด้วยนะครับก็หวังว่าปีต่อไปก็จะเฝ้าเชียร์พวกเราอย่างนี้ไปเรื่อย
ใช่ครับก็เป็นแฟนช่อง3ไปนานๆนะครับขอบคุณมากครับ
ๆครับผม